อ่าสวัสดีครับ นี่เสียงต้อนรับวันนี้เรามาถ่ายนอกสถานที่เรามาระเบิดตั้นกันนะครับดูนอกสถานที่ คุณนุ้เขากำลังโจ้กันอยู่ ลุงน้อง ตบมือหน่อย เอ้ย อ่ะโอเคใครอยู่ทางนี้นะไปไป โจนี่อ่า อ่ะคลิปนี้ครับเรามาระเบิดตั้น d-vs ศูนย์สอง ออกนะครับนี่วันนี้มีอะไรออกมาดูกันหน่อยดีกว่านี่ ในของเสริมภาค เอ้ยของเสริมแวนภาค V ที่มาออกตอนภาค D นะครับ d-vs ศูนย์สอง แล้วก็มีของพรีเมียมรีมาด้วย
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะรีวิวในคลิปถัดไป แล้วก็อีกอันเป็นบัตตี้ไฟครับ New Drive N บี ที ศูนย์สาม อ่าสำหรับ New Drive นี่กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบส่วน Vanguard กล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับอ่าซื้อได้ทุกช่องทางครับ ออนไลน์และหน้าร้านอ่ะเดี๋ยวเรามาระเบิดตั้นกันเลยดีกว่าสำหรับ อันนี้ครับนี่ดูว่าหลังกล่องมีอะไรยังไงบ้าง
ขอแซ่บๆเด้อ
แซ่บๆนี่
นี่ไง
มีใบขั้น ดีแล้วดีแล้วชอบนะใบขั้นเพราะว่า
กันพลาดเนี่ย
กันเสียว
อ่า นี่ไงไม่ขั้นไม่ขั้นไม่ขั้นอ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยโคโคน็อกคอมมาอันดากอน
โอ้ยของเกียร์
พี่แฟรงค์ชอบเลย
สีมันสวยว่ะ อันนี้
โอ้ย แล้วเป็นสากด้วย
อันนี้ครับ ฟอยสากนะครับ นี่แวนไทยฟอยสากครับตัวนี้ ฮะ ฟอยนูนเรียกฟอยเรียกฟอยนูนเลยเพราะ
สวยสากอะไรสากเอ่ย
กอไก่กอไก่กอไก่สากที่แบบว่ามันนูนนูน
นี่ไกขั้นนะไม่ใช่ อันนี้เนบิล่าหลอดดากอนครับ
จากลิงจ็อกเกอร์โหเฮ้ยดูดิมีตรงหัวใจว่ะ
อ่า
ฟอยแบบขยับตรงหัวใจด้วย
ครับผม
สวยงามนะครับนี่ของลิงลิงจ็อกเกอร์ ลิงจ็อกเกอร์ไม่แก้ให้เลยเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันนะ ต่อไปไปข้ามไปข้ามไปข้าม
เออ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 
อ่า
อันนี้คือเจ็ดคาบสมุทรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณนางจะสลัดหนุ่มไม่มีแต่ค่าสนุก อืม
ชื่ออะไรครับเนี่ย
พีโน่นัว
เฮ้ย
แซ่บนัวเปล่าตัวเนี้ย แซ่บนัวเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องรอรอเอามาเล่นอีกที
ไม่น่าหนูนะตรงเนี้ย
เขาหน้าครับ หน้าหวาน อุ้ย
ไม่
อุ้ย มังกรมังกรครับ
สไปโนไดเวอร์
นี่
เมตาแมนเลยอันนี้บอกคุณ
จริงดิ
สำหรับเด็กๆที่อยากเล่นทาจินะ
อ่าเดี๋ยวเรา
อันนี้เก่ง
เดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวรีวิวกันนี่ดูความฟอยความสวยกันก่อน
อ่า
แหม มีสิบสองแคนก็น่าจะมีสิบสองแบบตามแคน ถ้าไม่เราผิดพลาด นี่
อันนี้คือโนวาแกปเปอร์
อัลติเมทไลเซอร์เมกาแฟร์โอ้
อันนี้นะจะยุคพี่บอลเลยนะครับเนี่ย
ฮะ
ยุคพี่บอลเลย
ดูพี่บอลเลย
ใบนี้ ยกเก่าเหล่าเย
มันเป็น เมื่อก่อนมันออกในยุคที่เรียกว่าลีเจียนที่เอาการ์ดมาต่อกัน
นี่มาแล้วอ่ะ
นี่สุด หล่อ
Raging Form Dragon
โอ้ มันอลังการงานสร้างอย่างวะ
สวยมากครับ
ที่ฟอร์มดราก้อนนะครับ
โอ้ย
เป็น
สวยมาก
เป็นสุดหล่อสุดแกร่งประจำชุดนี้เลย จากแคนอะไรครับ
Shadow Paladin
ชาโดพาลาดิน แปลว่าพาลาดินเงา
อืม
ต่อไปนี่ มาพี่ชาโดต่อด้วยพี่โกเรา เอ๊ะ
Prominent Rare
ตอนนี้สงสัยนิดนึงจิโน่
ครับผม คอหอมอะไร
เขาเขาติ๊กเขาติ๊กไอ้สีเผา
อ่า
พี่พี่แกไหวไหม
ตอนนี้ถ้าสี่ใบพี่แกนน่าเล่นมากๆเลยแหละแล้วก็สนุกด้วยแต่พอเลยหนึ่งใบแล้วพี่แกนน่าจะซึมเศร้านิดนึงครับ
อืมไม่เป็นไร
แต่ลองได้ลองได้เผื่อคนอยากคนมีโกนะลองได้ครับ
เพื่อ อ่า อ่าใช่ ที่ตัวมันเยอะมากเลยนะแต่แต่ว่าดีว่ามีขีดเดียว สองขีดที่ตาลายนะ อึ๊บต่อไปอุ้ยไม่ซ้ำเลยเนี่ย
โอ้เลยโอ้ย
เฮ้ย นี่ครับแองเฟ
เรบีเอล เรมิเอล
นี่ ชอบความอาร์ตมันคลาสสิกเลยนะ
วันนี้ใช้
ชอบชอบลายเส้นศิลปินคนนี้ ใช้
ใช้เอาไปเล่นกับรีเวิร์สได้วันนี้บอกบุญเด็กๆนะครับถ้าอยาก
อ๋อ อีกแล้ว
ถ้าเล่น
ช่องจีโน่บอกบุญ
พอบุญปุ๊บเด็กเขาจะทำตามกันหมดเลย
อ่าอ่าอ่านี่ตัวพิเศษ
เออ อันนี้เป็น
เขาว่ามีตั้งรับตั้ง
โครนอสโคมานดราก้อนนะครับเป็น
นี่
กรอบไทยแลนด์
สีม่วง
Made in Thailand เลยอันนี้
สีม่วงสวยงาม นี่ตรงชื่อตรงชื่อ ตรงชื่อนี่แบบ
ม่วงอ่ะ
แล้วก็ตรงพลังโอ้ เดี๋ยวให้เทียบเทียบกับตัว ตัว เอส พี ตัวนี้รหัสอะไรนะ นี่ เอส พี นะครับนี่
ครับ นี่ได้เลยครับ อ่านไม่ออก
วี เอส อาร์ วี เอสอาร์
อ่าเวียดนาม
นี่ที่โคนอสขอบม่วงแล้วนะครับ สวยงาม
แล้วสว่างกว่าด้วย
อ๋อไงล่ะ
ถ้าดูดีๆนะจะสว่างกว่า
เอาว่าใครชอบไหนใครชอบไหนซื้อแบบนั้นได้เลยนี่
หรือเปล่า
อ่ะต่อไปครับ เห็นว่ายังมีอีกตัวหนึ่งที่ว่าเจ๋ง งดงาม ทำดีนี่อ้าว ตัวนี้
อันนี้เป็นเบดวิงเรจี้ครับ
เล็กซี่
เบดวิงอันนี้น่าเล่นมาก
ทำไมครับ
ในพรีเมียมนะ
พรีเมียมเหรออ่า
แต่แวนบีเล่นได้สนุกเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องไปลองจับมาแล้ว ชึบ อ่าเฮ้ยไม่ซ้ำเลยนะเนี่ย
นี่ นะครับอันนี้เป็นเวล่า
อุ้ยแต่ สวยมากเลยอะ
ทหารเสือ
พี่ชอบดอกไม้แดงๆโอ้โห เวลา
สายนี้น่าเล่นเหมือนกัน
หางเสือกลับมาตัวใหม่มาแล้ว
บอกบุญเด็กๆนะครับสายนี้วนคิวได้ด้วย
อีกแล้ว โอ้ อันนี้เล่นวีหรือพรีเมียมบนฮิวเนี่ย
วีก็เล่นได้
วีเล่นได้ฮะโอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปเอาแล้วเราเห็นเราเห็นอะไรลำๆมาแล้ว
เก็บได้ นี่เลย
นี่เลย
รีเวนเจอร์เรจิ้งฟอร์มดราก้อน
ขอบทองครับผมขอบทอง
สวยมาก
อืม ตรงข้างแล้วตรงข้างล่างเขาปล่อยแบบโล่งขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวให้เทียบกับตัว นี่ ขอบทองกับทองจริงๆเลยอ่ะ
ทองแท้ไหมครับเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ครับ <laughs> ชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นได้เลยนะครับนี่
สวยจ้า
ปล่อยพื้นโล่งสวยมากเลย นี่บทมาครบหรือยังเอ่ย เดี๋ยวขอเช็คนับก่อนนะ
เหลือสองอัน
เดี๋ยวขอพับแป๊บนึง